สวัสดีครับ กับบรรยากาศเย็นๆ วันนี้ฝนตกตั้งแต่บ่ายโมงครับ ก็ยังไม่หยุดครับตอนเนี้ย ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ น่าจะตกทั้งคืนครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูกบ ตอนนี้มีขาแล้วครับ ตอนนี้อายุหนึ่งเดือนสิบวันครับ มีขาและบ่อเนี้ย บ่อนี้ก็มีขาเหมือนกันครับ บ่อแรก มีขาแล้วครับ นี่บ่อสองมีขาแล้ว ทีนี้บ่อนี้ผมเตรียมตัวที่จะเอาลงไข่อีกครับ ตอนนี้บ่อผมเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ครับ ก็อายุสองเดือนครับ ก็โตแล้วครับ ก็บางตัวก็เริ่มหัดร้องแล้ว แค่อายุสองเดือนเองครับ ก็ร้องแล้ว บ่อนี้ก็ที่มีขาครับก็ คนเขาก็จองกันเยอะครับ ตอนนี้โตไม่ทันเลยครับ น่าจะได้หลายพันตัวอยู่ ก็อายุขนาดนี้ก็ให้อาหารเบอร์เล็กครับ ก็ให้เรื่อยๆครับ อย่าให้เยอะครับ เริ่มกินอาหารแล้ว ก็น่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมก็จะจับให้ลูกค้า ลูกค้าที่จองไว้ คนไหนที่จองไว้ก่อนก็ได้ก่อนครับ ลูกค้าคนไหนจองทีหลังก็ได้ทีหลังครับตามคิว ว่าตอนนี้กบก็ราคาก็ใช้ได้ครับปีนี้ คนเขาก็กลับมาเลี้ยงกันเยอะอยู่ ว่ากบราคาแพงอยู่ ตอนนี้ผมก็เอาน้ำ ผมล้างแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้กบมาลงครับ น่าจะได้อยู่ประมาณห้าสิบคู่ บ่อนี้ เพราะว่าฝนตก วันนี้ ถ้าไม่รีบเอาลงกบก็จะไข่ทิ้งครับ เพราะว่าโดนฝนเต็มๆวันนี้ ตัวก็ ไข่น่าจะเยอะแล้ว เพราะว่าไม่ได้เอาลงหลายอาทิตย์แล้ว วันนี้ฝนตกหลายชั่วโมงเลยครับ น้ำก็ เต็มบ่อ ผมก็เพิ่งเอาน้ำออก ถ้าไม่เอาน้ำออกลูกกบ ก็จะจมน้ำตายได้ครับ เราต้องดูให้ดีครับ เพราะว่ากบตัวขนาดนี้นะอย่าใส่น้ำเยอะครับ ถ้าใส่น้ำเยอะจะจมน้ำตาย บางทีก็ตัวไหนที่ยังไม่มี ขา ก็จะโดน กัด จมน้ำตายได้ครับ กัดกันแล้วครับ เดี๋ยวต้องให้อาหารอีก กัดกันแล้ว ช่วงกลางคืนส่วนใหญ่จะออก จากผักตบชวาไปอยู่ตรงที่ผมเอาน้ำไว้ครึ่งหนึ่ง ก็เอาน้ำลงหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามีขาแล้วเราต้องเอาน้ำลง ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้มาถ่ายให้เพื่อนๆดู กบ มีขาแล้วครับ อายุหนึ่งเดือนสิบวันครับ ก็อาทิตย์หน้าผมก็จะจับให้ลูกค้าที่เขาจองไว้ก่อน เขาก็โทรมาถามเรื่อยครับ ตอนนี้ได้แล้วครับ อาทิตย์หน้า จับได้แน่นอนครับ กบตัวละหนึ่งบาทครับ กบตัวละหนึ่งบาท ตัวก็ใหญ่ กบสายพันธุ์ผมก็เป็นกบสายพันธุ์ผสม กบนา ผสมกบบ้านครับ แข็งแรงมากครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ